จะดีกว่านี้แค่ไหน หากเกษตรกรสามารถยกระดับและพัฒนาการผลิตพืชสมุนไพร ผ่านระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมหรือ PGS คณะผู้วิจัยจึงได้ทำการวิจัยในเครือข่ายสินแพรทอง จังหวัดพัทลุง เพื่อพัฒนาเป็นต้นแบบการนำเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ มาใช้ในการผลิตและแปรรูปสมุนไพร ดำเนินงานตลอดห่วงโซ่การอนุรักษ์แหล่งทรัพยากรสมุนไพรในท้องถิ่น ยกระดับมาตรฐานการแปรรูป เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและการสร้างกลยุทธ์ในการสร้างเครือข่ายเกษตรกรที่เป็นแกนนำ จนได้สูตรน้ำพริกป่นแห้งขมิ้นชัน สเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง ผลิตภัณฑ์สำหรับนวด และโลชั่น นำองค์ความรู้จากงานวิจัยมาถ่ายทอดแก่เกษตรกร หน่วยงานรัฐและเอกชน เพื่อนำไปขยายผลสู่ชุมชนในวงกว้าง ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรท้องถิ่น เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจระดับชุมชนให้มีความยั่งยืนสืบต่อไป สวก งานวิจัยใช้ได้จริง